อยากจะมี feel แบบกระปุก matcha ค่อยๆเข้ามาทีละ step แต่ skill เราเป็นศูนย์นะคะ มาค่ะวันนี้มาเจอกับ murasakino uji matcha เกียวโตจากประเทศ Japan นะคะ วันนี้มากับชวานใบที่เราโปรดปรานที่สุดนะคะ เขาบอกว่าเป็น matcha เกรดพิธีจากเมืองอูจิเกียวโตญี่ปุ่นนะคะ เป็น matcha ที่มีกลิ่นหอมเข้มข้นอูมามิและนุ่มละมุนนะคะ ซึ่งอยากจะเล่าว่าตอนที่เราไปซื้อมันมีอยู่2กระปุกที่สะดุดตามากแต่เราหยิบสีขาวขึ้นมาคือมันโดนใจมาก พอหันกลับมาปุ๊บเอ้ยรูปกบค่ะ เราก็เลยโอเค หันไปเอาน้องกระต่ายมานะคะ นี่คือเหตุผลในการเลือก matcha สุ่มมากินนะคะ เหตุผลแบบนี้เลยก็คือกลัวกบนะคะ เอาน้องกระต่ายมาเลยค่ะ แล้วนี่ลืมอัดจ้ะมาอีกทีก็คือนี่เทเสร็จเรียบร้อย และหลังจากที่เราได้กินความรู้สึกเราก็คือ
อร่อยอ่ะ ไม่ขมไม่อะไรเลยอ่ะ รสชาติดีมากไม่ขม ไม่ฝาดแต่จะมีขมปลายฝาดปลายนิดแบบนิดเดียวแบบติดสาหร่ายนิดเดียวปลายๆตัวนี้กินค่อนข้างง่ายเลยนะคะ
กระต่ายตัวนี้อยากจะแนะนำว่ามันกินง่ายมากๆนะคะสำหรับมือใหม่เริ่มต้นหรือวันที่อยากจะกินแบบเบาๆ light ๆสบายๆตัวนี้เลยค่ะแนะนำ